นี่ก็คือเป็นบริเวณภายในถ้ำนะคะ
นี่ไงไปตรงนั้นต่อ
นี่ค่อนข้างที่จะมืดมาก
อาจจะหลงนะ อาจจะหลงได้
แล้วต้องใช่อาจจะหลงเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนนะคะนี่ แสงทะลุผ่านแค่นี้นะคะ แล้วก็ต้องเดินไปต้องใช้ไฟฉาย อาจจะต้อง
ตอนนี้น้องโปรแกรมก็จะมาไปดู ถ้ำไทรงามกันนะครับ
ไปไหนคะ อ่าโอเค ไปกันเลย นี่นะคะ
วันนี้ฝึก
เราก็ใกล้จะถึงถ้ำพระไทรงามอีกสามกิโลเมตรนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับจะไปที่ถ้ำไทรงามนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีประวัตินะครับ ภายในถ้ำเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งสถิตอยู่นะครับ มีเหล็กไหลด้วยนะครับ ที่เขาพูดถึงกันนะครับ แล้วก็เคยมีคนที่เข้าไปในถ้ำนะครับ หลายคนแล้วนะครับ ก็คือพยายามที่จะเข้าไปเอาเหล็กไหลนะครับ แต่ว่าบุญบารมีไม่ถึงก็ไม่สามารถนำเหล็กไหลออกมาได้นะครับ แล้วก็เคยมีพระนะครับ เข้ามานั่งสมาธิแล้วก็ ไม่สามารถออกจากถ้ำได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับที่ พระท่านติดถ้ำอยู่นะครับ
อันนี้ก็น่าจะใช่นะคะ เป็นป้ายถ้ำพระไทรงามอีก
นี่ไง มาหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้ากิโล
หลังจากนี้เราก็จะใช้การเดินต่อไปนะครับ
ก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ
เราจะจอดรถไว้แล้วก็เดินไป
นี่ นี่มาแล้วถ้ำพระไทรงาม เลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงถ้ำพระ ไทรงามนะครับ
ครับ
เราก็มี
เจอครั้งแรกก็เข้ามาก็คือเจอท้าวเวสสุวรรณนะคะ สองตน นี่ นี่ ห้ามเข้าถ้ำฤดูฝนน้ำหลากนะคะ ก็จะอันตรายนะคะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ โอเค เราก็จะเดินเข้าไปกันเลย ทางก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ดีก็ ไม่ได้ลำบากมากนะคะ เราก็จะ เดินขึ้นไปกันนะคะ น้องโปรแกรมกับน้องอินเทล เอ้ย น้องโปรแกรมกับป๊าป๊าก็เดินทางลงมา
เอาไม่ปล่อยตัวงี้เลยแก
<laughs> ป๊าต้องอุ้มนะคะ น้องโปรแกรมอยากจะ adventure นะคะ เดินทางมานะคะ นี่ดูบริเวณทางที่เราเดินลงมานะคะ แต่เขาก็จะมีเหล็กคอยเชื่อมให้เรานะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเด็กมานะคะ ก็ต้องผู้ปกครองต้องคอยระมัดระวังให้เด็กด้วยนะคะ ก็จับเด็กสองข้างนะคะ เพื่อความปลอดภัยภายในถ้ำนะคะ
บริเวณ
นี่ไงไปตรงนั้นต่อ
นี่ค่อนข้างที่จะมืดมาก
จะหลงได้
แล้วต้องใช่อาจจะหลงเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนนะคะนี่ แสงทะลุผ่านแค่นี้นะคะแล้วก็ต้องเดินไปต้องใช้ไฟฉาย หรืออาจจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญเดินนำทาง อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นเห็นนะคะ
นี่มันเป็นหัวพญานาค
อาปาว่าเหมือนหัวพญานาค
อ๋อนี่ไง
นี่คือภายในถ้ำนี่คือลักษณะ
มามามา
อืมไป น้องโปรแกรมบอกให้เราไปต่อนะคะ ข้างในก็จะมีคล้ายๆเหมือนแมลงวี นะคะ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะที่เราเดินเข้ามาค่อนข้างที่จะลึก
มาส่องตรงนี้หน่อย
แบบนี้
มันมีรอยปะการังอะไรกัน
ไม่ได้เตรียมตัวด้วยไฟก็ไม่พร้อม
ใช่รอยปะการัง
ไม่ใช่หรอกประวัติ
นี่รอยอะไรลูก
รอยปะการัง
นี่ อืม โอเคเมื่อกี้มาม่าไม่ได้เปิดแฟเปิดไฟข้างหลังนะคะ
นั่นไงมารอยปะการัง
ก็เลยไม่ค่อยเห็นแต่ตอนนี้เห็นน้องโปรแกรมชัดมากค่ะ
รอยรอยปะการัง
น้องโปรแกรมบอกใช่ รอปะการังเหรอโอเค
ทำอย่างนี้
ค่ะ เปิดแฟลช
อะไร
เปิดแฟลชเปลี่ยนใหม่เป็นวิดีโอแล้วมันเห็น เดินเข้าไป
เวลาตรงนี้มาระวังด้วยนะตรงนี้เป็นตา
ลึกเข้าไปเรื่อยๆอ่าตรงนี้เป็นทราย ก็จะค่อนข้างลื่นนิด นี่คือทาง
อุ้ย
อืม
เอา
อืม
เอาไปกี่วันนี้
เป็นไงมั่ง
ป๊าหลงไปแล้วมั้งนี่ป๊าป๊าแล้ว
อ๋อป๊าป๊าไปนู่นแล้วเหรอ
อุ้ยมาม่าเห็นเอ่อตัวพญานาค
หรออ๋อโปรแกรมจินตนาการแล้วตัวพญานาค
เนี่ยตัวพญานาค
ใช่
ที่สุด
เราไหว้ อ่าเราไหว้พระเข้ามาแล้วนะคะในถ้ำนะคะ
โอ้โหตัวพญานาคยาวแค่นี้นะ
โอเค เหรอมีความชื้นเหรอ
ไม่ได้น้ำเพิ่งแบบ
อ่า
ดู
นู่นป๊าป๊าอยู่ข้างนอกในนู่นเห็นไหมแสงไฟ
รอยพญานาค
ครับ
เจ็ดพญานาค
ไป น้องโปรแกรมในวัยหกขวบนะคะ
โอ้
เดินทางไปแล้ว
มาระวังหน่อยอาจจะดีหรือตก
<laughs> โอ้ย
อุ้ยมา
บอกเพื่อนๆสิคะว่าถ้าเรามาเราต้องระวังระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะลูกระวังจะลื่นใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็คือผ้าอะไรนะ ของ
ในขณะที่เราเดินทางมาถึงกลางถ้ำนะครับ เราก็ได้พบกับพระอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นพระรูปที่ดูแล วัดนะครับ แล้วก็ดูแลถ้ำแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านบอกว่านะครับ ถ้าเราจะเดินทางต่อไปเนี่ย เราต้องใช้เวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ มันก็ในถ้ำเนี่ยมันจะมี มีหลุมนะครับ หลุมแล้วก็มีน้ำนะครับ ก็เลยคิดว่านะครับ เราก็สมควรที่จะต้องเดินทางกลับได้แล้วนะครับ แต่ระหว่างที่เราจะเดินทางกลับ เราก็ขอเดินไปดูอีกสักนิดนึงนะครับ ว่าข้างในเนี่ย มันมีน้ำ เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าจะดูแค่ใกล้ๆนะครับ
อีกสองกิโลอีกสองกิโลก็คือสุดถ้ำใช่ไหมคะ อีกสองชั่วโมง
สิบโลอะ
สิบโลอ๋อมีน้ำอ่ะไม่มีอ๋อนี่ก็เราจะไปปุ๊บข้างในก็จะเป็นน้ำ
มันน่าจะสูบน้ำจากข้างใน
โปรแกรมระวังลื่นลูก เออ
มันมีสปอตไลท์ใช้สปอตไลท์
เราจะเห็นใช้ ชัดเออใช่เขาใช้สปอตไลท์เลยนี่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 ซูมเห็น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  นี่คือค้างคาวนะคะเดี๋ยวอันนี้เราเห็นภายในถ้ำแล้วนะคะค้างคาวในถ้ำเลยวันนี้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปเจอค้างคาวบินออกนอกจากถ้ำ หรือเปล่าป๊า อ่าเพราะว่าเริ่มเป็นน้ำแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้เป็นน้ำแล้ว
ข้าวมาไม่ได้ที่ข้าว
ขี้ค้างคาวใช่ไม่ไปดีกว่าขี้ค้างคาว
มาแล้ว
ไปล้างเท้าตรงนี้
น่าจะอีกเยอะเลยนะคะเนี่ยที่ออกไปนี่ก็คือเราได้ภารกิจหนึ่งแล้วนะโปรแกรมเนาะ
อืม ไปดูค้างคาวแล้วนะ
ก็คือได้ดูค้างคาวในถ้ำแล้วใช่ไหมครับลูก
ใช่
โอเค
เขาบอกประมาณครึ่งหน้าแข้งน้ำถ้าเกิดเราทะลุไปอีกอะ
อะไรนะคะป๊าป๊า
น้ำประมาณครึ่งหน้าแข้งเมื่อกี้เจอพระทันเขาบอก
อืม
เพราะฉะนั้นเรากลับมาก่อนนะครับเราไม่พร้อม
ซึ่ง นี่นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีบันไดปีนขึ้นไปด้วยนะคะแต่ว่า ขึ้นไปข้างบน
เลี้ยง
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับก่อนนะคะ
อ่าหอยหอย
เราก็จะเดินขึ้นมาฮะ ไหนหอย
หอย
<laughs>
ซากหอยอ่ะ
ซากหอยไหนอะ
ก็นั่นไงที่มันเป็นวายวายน่ะ
อ๋อนี่นี่นี่น้องโปรแกรมให้ดูตรงนี้นี่ นี่เป็นซาก
นี่มันนะอะไรเขียนอะ
การเดินทาง
ที่บอกนะว่า ถ้ำนี้ที่คือเขาจะออกในร้านหมูกระทะอะ
ใช่
เขาก็ออกเหมือนกันแหละลูกเขาบอก
ออกพร้อมกันนะลูก อ่าโอเค เราก็ออก ทำภารกิจได้
ปลอดภัย
สำเร็จยังลูกสำเร็จไหมครับ โอเคน้องโปรแกรมอยากไปเราก็จัดให้ไป ครึ่งทางนะคะว้าวนี่เราก็มาถึงทางเข้าแลนด์มาร์คบ้านมุงนะคะที่มีจุดค้างคาวบินออกมาหาอาหาร
ใช่แล้ว
นี่ เราก็จะไปแวะ ที่เดิมคือร้านหมูกระทะ
ลุงจักร
ลุงจักร
<laughs>
นี่อันนี้ก็เป็นอะไรบ้านมุงยินดีต้อนรับจ้า นี่นะคะนี่ก็คือจุดที่นักท่องเที่ยวจะมายืนถ่าย
แบงค์ไม่มีไม่มี
นี่เขามานั่งรอกันแล้วนี่ไง
รูปนะคะ ยืนถ่ายรูปกลางถนนนะคะแล้วก็เพื่อถ่าย
เนี่ย อยากได้อีกสักสามร้อยบาท
กับภูเขานี่นะคะนี่เห็นไหมคะค้างคาว
สามร้อยบาทมีแต่
เดินเดินลง
นี่ก็
เหรียญ
มาจากเดินลงมาจาก
เป็นจุด จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ
อุ้ยเต็มเมื่อวานวันเนี้ย
อุ้ย โอ้ยคนจอดรถเต็มเลยแต่ไม่มีคนนั่งข้างบนอ่ะ
นั่งไหนกันวะ
หนูไงเดี๋ยวหนูจะเอาไปเติมในกระเป๋า
ร้อนดิ นี่ไงเขาอาจจะอยู่ฝั่ง
หรือข้างคาวอยู่
อ้าวเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวบอกว่าปิด
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมค้างคาวแล้วนะครับปกติเราจะกินที่ร้านหมูกระทะแต่วันนี้ร้านหมูกระทะที่เรากินประจำเนี่ยมันปิดนะครับ
อยู่ตรงนี้
เราก็เลยเปลี่ยนจุดชมนะเขาบอกว่าจุดนี้ก็สวยนะครับไม่แพ้ จุดนู้นเลยนะครับนี่ครับจุดนี้เลยจุดชมค้างคาวจุดนี้ เขาบอกค้างคาวจะออกในช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ฟรีนะครับ เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ตรงนู้นถ้ามองมาทางนู้นเราจะเห็นอ่า อะไรนะเขาเรียกเป็นจุดชมค้างคาวที่เขาทำมาให้ฟรีนักท่องเที่ยวฟรีนะจุดนู้น อ่า มาซูมไปใกล้ๆหน่อยจุดตรงนู้น ตรงนู้นเห็นไหมครับเขาบอกข้ามสะพานไปนะขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันฟรี เขาทำไว้เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยว อากาศร้อนหน่อยนะครับ วันนี้ค้างคาวน่าจะออกประมาณหกโมงครึ่ง
นี่น้องอินเทลก็เพิ่งตื่นนะคะ วันนี้ก็จะมาให้อาหารปลากับป๊าป๊าก่อนที่เราจะดู
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยปลานิลน่ะ
นี่ก่อนที่เราจะมาดูค้างคาวออกจากถ้ำนะคะ เราก็มาให้อาหารปลาได้นะคะ
ตัวละสิบบาทนะ
ตรงจุดชมวิว
โอ้โหมีปลานี่ปลานิลแน่ตัวเนี้ย
นี่
นี่ไงนักท่องเที่ยวเข้ามาขึ้นกันแล้วเห็นไหมเขาขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นไหม ตรงนู้นนะเห็นไหม จุดชมค้างคาวอ่ะ
ไหนจุดชมค้างคาว
น่ะเห็นไหมล่ะ
นี่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ไปจอดรถตรงนู้นได้
เออไม่รู้
แล้วก็ แล้วก็เดินขึ้นไปตรงจุดชมวิวเขาทำไว้ให้นี่เราก็มาแล้วนะคะ
เดินขึ้นไป
นี่ก็เจอน้องอินเทล กำลังดื่มน้ำเลย ระวังนะเด็กๆระวังตกลงไปนะคะ อืม
บ๊ายบาย
อืม เราก็จะชม ค้างคาวออกจาก ถ้ำประมาณบริเวณนี้นะ <laughs> ตอนนี้ ไม่ค่อยเห็นอันนี้นี่นี่เห็นนะคะ เห็นสายแล้วนี่นี่นี่เราซูมให้ดูนะคะ นี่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 เดินทางไปแล้วนะคะ เดินทางออกไปแล้วกำลังออกไปหาอาหารกินแล้วค้างคาว
ไปไม่ขึ้นเลยต้นรีบถือ
อ่า ดูนะคะดูนะคะ สายน้อยๆ ตอนนี้ออกสายน้อยนะคะ ตอนนี้เรามอง โอ้โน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 มานะคะ แต่ว่ากล้องเราเหมือนจับภาพไม่ได้
การท่องเที่ยว แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้น้องโปรแกรมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ลองสามนะ